I got it from my dad, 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 dad.
ฮัลโหล โอเย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PCG Gaming TV อยู่กับผมนาย พี ซี จี เช่นเคยนะฮะ แล้วก็อยู่กับเกม Stardew Valley ปลูกฟาร์มกันเถอะนะฮะ ใช้ชีวิตแบบฟาร์มฟาร์มกับนายแหม่มช่างนะครับผม โอเค วันนี้เรามีภารกิจคือเอา เอาอะไรไปก่อน เอาของไปเอ่อ donate the museum อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บมาทำไม ไม่เอา เรามีที่ โอเค วางก่อน อือจานข้าว ปึ๊บ ดอกไม้มาดอกหนึ่งนะ เราเอาไปเฮเล่ เฮลี่ ไม่ใช่เฮเล่ เราต้องออกไปข้างนอกไปรดน้ำต้นไม้ก่อน โอ้ ช่างสวยเกิน อื้อ อื้อเอาน้ำไปกินนะสลูก อืม แล้วจดหมายมาจากไหนเนี่ย อืม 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 เออผมบอกก่อนนะครับ ผมเล่นไประดับหนึ่งแล้วนะ ผมจะทำคลิปแค่วันหนึ่งจบนะฮะ เพราะเน็ตบ้านผมไม่ค่อยดีแล้วผมก็ยังต้องใช้เน็ตหอนะฮะเลย ก็เลยจะลงทีแบบวันละวันละวันนะฮะ ว่า เอ้ย ลงมาสองสองวันดีกว่า อย่างนี้ จะได้แบบหอมปากหอมคอนะฮะ ในการเล่น The Stardew Valley นะครับผม Star หรือ State วะ เออ ช่างมันเถอะ เฮ้ย เรารดน้ำผิด เติมน้ำ โอเค เราก็จะเดินไปเติมน้ำให้โคโต้นะ ก่อนมารับจดหมายนะ สิ่งแรกที่จะทำ ว่าไงโคโต้ เฮ้ย คาโต้นี่หว่า ผิดชื่อ โอเคนะ เราจะเอาอันนี้กับอันนี้ไปขายนะครับ เดี๋ยวลืมรับจดหมาย ไม่ใช่ โอเค อ๋อ ได้คุกกี้มา ไม่ต้องอ่านอ่ะ ขี้เกียจ ยังไม่มี โอเค เราจะไปเข้าเมืองกันนะฮะ เอาไปโดย เอ่อ เอาของไปบริจาคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไง Salmon Berry โอเค มันจะหมดหน้านี้แล้วครับ ฤดูใบไม้ผลินะฮะ ฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วง ช่างเถอะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมขอดูก่อนว่าผมครับเตาได้ยัง ครับได้แล้ว แต่ต้องใช้ copper บะ copper ore นี่ต้องยี่สิบ ผมมีแค่แปดเอง โอเค เก้าโมงแล้ว ทุกอย่างเปิด มี quest ด้วย ไม่ เราจะไปดูปฏิทินก่อน ผ่านมาแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันนะ จริงๆ โอเค นี่อะไรเอ่ย Keep art fit อ๋อ ให้ตกปลา ไม่รับ เราไม่เชี่ยวชาญในการตกปลา เดี๋ยว เดี๋ยวรอเนี่ยไป อันนั้นก่อนรอสิบเอ็ดโมงให้รอเฮเล่ เออ รอเฮลี่ออกมา เฮเล่อีกแล้ว อึ๊บอ่า ส่วนใหญ่ ผมคิดว่านะ ส่วนใหญ่นะครับ ว่ามันต้องมีคนจีบลี่เป็นคนแรกนะฮะ ไม่ก็อบิเกลมั้งผมม่วงอ่ะ เออ ที่ชอบจะจีบกันถ้าลง mod นะ เพราะสองคนนี้ลง mod แล้วดูน่ารักนะฮะ ดูสวยที่สุดนะฮะ สำหรับผู้ชายที่ชอบผมผู้หญิงผมยาวนะฮะ เฮ้ย เก็บเรียบร้อย โอเค ไป donate the museum กันดีกว่า โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงอย่างอื่นก่อน โอเค โดเอ้ย donate the museum ตอนนี้เราต้อง new reward โอเค ตรงนี้ก่อน อ่า โอเคครับ มาดูซิว่าเราได้อะไร กะหล่ำดอกปลูกในฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นใช้เวลา สิบสอง วัน คือจะหมดแล้วอะ่ะ เดี๋ยวไปซื้อปฏิทินด้วย เฮ้ย ปฏิทิน สองพัน ป่ะ ราคาแพงมากอะ่ะ ก็น่าเซ็ง ไม่อะไร เรายังไม่รวยนะตอนนี้ฮะ เดี๋ยวไปซื้ออีกทีหนึ่ง ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้ ตึงตะดึงดึงตะดึงดึงตะดึงดึงดึงเพนนี่ ก็อ่านหนังสือให้ เฮ้ย กดผิด You want something ต้องการอะไรไหม ไม่ต้องการนะ มาดูคุณอ่านหนังสือเฉยทำรายการอยู่ ขออภัยนะครับ โอเค เราก็จะ เราจะคุยกับเฮลี่นะฮะ มือนี้มันเล็กจังเหลือเกิน อ่าอ่าแล้วฉันต้องซื้อของออนไลน์แทน What เออ ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณครับ โอเค เราจะไปลงเหมืองกันนะฮะ ไปหา copper ผมรู้สึกมันกระตุกกระตุก คงไม่มีอะไรมั้ง ไปดีกว่า พอคนออกมาเริ่ม คนออกมาเยอะเริ่มกระตุก เฮ้ย นก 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 โอเค นกเยอะนก เฮ้ย แซลมอนเบอรี่ ไม่ได้นะ เราขาดของที่ใช้เก็บ energy ไม่ได้นะครับ อ่า ได้ของมาแล้ว อือฮึ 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 เย่เย่ เย่เย่ หนึ่งปี สองปี สามปี ห้าปี หกปี ห้าปี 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 และหกปี ไม่ใช่ แซลมอนเบอรี่ อืม อร่อยเหาะ ไอ้ขึ้นนี่มันคืออะไรอ่ะ มันก็บอกฮู้ไปลงเหมืองกันดีกว่า โอเค ลงมาชั้น ห้าเลย ผมมาขุดแล้วนะฮะ ก็เลยมาถึงชั้นที่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน เอาดาบมาใกล้ๆมือก่อน เปลี่ยนยาก โอ้ยโอ้ย หมดแปลงร่างละ มาแล้วแมลงก็ เอามาดิอีอีอีสายบูอืม อืมหา copper กันต่อดีกว่า เฮ้ยได้ copper แล้ว อะไรขึ้น อะไรมีแจ้งเตือน เราจะไม่ไปตรงนู้นนะฮะ มันเยอะ เฮ้ยโหได้โอบล็อก เอาจะทางลงลงเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี่เจอ copper หนึ่งสองสาม สองชิ้น เฮ้ยนี่อีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปขาย ฟอร์ด สองสามอืมได้มาอีกสอง สามแล้ว เฮ้ยแล้วเดินไปให้มันชนทำไมวะ ตีไม่โดนไม่โดน อีนอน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  ไม่ต้องไม่ต้องคิดจะไปเปลี่ยนร่างนี่ไม่ต้องคิดจะไปเปลี่ยนร่าง ทำไมตีไม่โดน สองสาม โอเค copper หนึ่งอันคุ้มจริงๆ อืม เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ earth เหรอ earth เหรอ นะ อ๋อไม่ใช่ ยังไม่เจอทางลงเลย energy จะหมดแล้ว แล้วครับระเบิดไม่ได้ด้วย ตึกตึก ตึก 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 เฮ้ยเดี๋ยว เราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เฮ้ยโอ้บอกไม่ละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ อืม อิสลามนี่ก็จังเลย หืม หืม เอ้ย ตาย ตายเออจะทางลงเลย วันนี้ต้องลงให้ถึงชั้นที่ ก่อนอื่นครับกินก่อน ไม่ไหวแล้ว ครับอืม อร่อยเหาะ เฮ้ย เออดับไป อย่ามาแหยมกับ พี ซี จี นะ อ้าวทุบผิด หา copper อย่าทุบมั่วเดี๋ยว หา copper ก่อนครับ งั้นเอ้ยทางนั้นมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มีปัญหาครับไม่มีโค ปึ๊บเก็บมาก่อน โอเคตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้ว โอเค ไม่เจออะไรเลย copper ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นสีเขียว อุ้ยโอ้โห เปลี่ยนเป็นสีเขียวไอ้ไอ้พวกแมลงมาเพียบเลย ไหวแล้วกินกิน กิน อืม อืมขึ้นดีกว่าครับไม่ไปแล้ว อ่าออกไปผมว่าผมแค้วันเดียวเลยแหละ ตาย ไม่เคยเล่นแล้วตาย เฮ้ยเราตื่นแล้วโอ้โห โรบินมาเจอ เออฉากนี้ก็ เราดูตามๆไป โอ้โห เสียหนึ่งร้อยบาท กับการเดินโดนกลับมาโอ้ยเฮ้ยแล้วโอ้โหแซลมอนเบอร์รี่หมดเลย ไม่เป็นไรกินสาหร่ายไปก่อนแล้วกัน โอเค เพิ่มมากระยึงหนึ่ง ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยเดี๋ยวหาของ คุกกี้เอามากินอะมากินเล่น ยังไงก็ไม่กินละกินเลยแล้วกัน อืม โอเคโอ้โหเพิ่มอย่างเยอะ กลับบ้านกันดีกว่าครับ ไม่ไหวแล้วจะไม่ <laughs> นี่ทำอะไรก็ไม่ได้ปลูกปลาก็ไม่ได้ลงเหมืองก็ไม่ได้ เอ้ยไม่กิน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านของท่านวิสาทนะฮะ โอเค ตอนนี้กลับบ้านก่อน กลับไป save ไปดูพืชผลอันองค์งานของเราไปเก็บของด้วย เซ็งเลย ตาย นึกว่าจะเด้งไปโรงพยาบาลนะฮะเนี่ย นึกว่าเหมือน Harvest Moon โอเค พืชผลยังอยู่ดี ไม่มีอีกามาไล่กิน โคโต้ ไอ้คาโต้ คาโตโคโต้อีกแล้ว บ้านดูรกๆไงไม่รู้ดิ ดูไม่สะอาด รกตา โอเค เก็บของก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวเอาของไปขายด้วย นี่เก็บไป เก็บไป อันนี้ไปทำเหยื่อได้ เก็บ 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 copper ไป โอเค เอาของไปขาย โยนลง เอา เอา ลง ลง ลงไป โอ้บล็อกเก็บไว้ เดี๋ยวครับ ไปเปิด การ โอเค นั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ การขุด skill การขุดเรือของแล้ว ซึ่งตายไป ดูซิว่าขายได้เท่าไหร่ ขายได้ทั้งหมด ขายได้ทั้งหมด ทั้งหมด สี่ร้อย โอเค
I got it from my dad, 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 dad.